ลงมาแล้วทำไง คลิกนะ คลิกคลิก splash ด้วยนะ splash ด้วยนะ โอเคไหมโอเคไหมโอเคนะ
เอ
one two three ปึ๊บ
ป้าเจี๊ยบไม่ไหว
เก่งมาก
อดได้
โดดมา
อดได้นั่นนั่น
โดดมาอีกแล้วเอ้าอึ๊บอ่า
ตอน
เดี๋ยว ลงมาทำไง
ไม่เอา
ลงมาแล้วคลิก โอเค
ตอนนี้
splash ด้วยนะ
เอ๊ะ
โอเค one two three ปึ๊บ
เก่งจังเลย
โอเค
อดเนี่ย
โอ้ยพอแล้วมั้ง
อด
โดดอีกเหรอ
นั่นนั่น
โดดอีกเหรอ
ไม่ไม่โด
เดี๋ยวเดี๋ยวคราวนี้ไปหาเจ๊อายโอเคไหม
ด ไม่เอา
ไปหาเจ๊อายนะ
ตอนนี้โดดอีกโดด
ไปหาเจ๊อายนะ
อีก
ไปรออีกไปหาเจ๊อายนะ
เออโดดอีก
โอเค มา one
เป้าโดดโดดมาที่ไอโดดมาที่ไอ
two
ป้าเจ้าหนูว่ารูปเรือ
ว้าคลิกด้วยลูก
หนูว่ารูปเรือป้าเจ้าหนูว่ารูปเรือด้วย
ไหนน้องแผน
น้องเมื่อกี้นอนนอนลงไปเลย นอนโดดลงไปเลย
อดไหน
โดดมาอีกฮะ
อดไหน
โดดมาอีกพอแล้วมั้งเอายืนไหมลองยืนไหมยืนไหม
อืม
เอายืนด้วยโอเค ลงมาแล้วคลิกนะ
อ่ะวิ่งกระโดดมาเนี่ย
คลิกนะ โอเค
เออ ไปกระโดด
มา one two three ฮึบโอเค
เลยกระโดดเลย
เดี๋ยวหนูดำลงไปดูสถานการณ์เลยดีกว่า
โดดอีก โอ้ พอแล้วลูก โอ้ย พอแล้วมั้ง
เดี๋ยวต่อไปก็คงโดดอีก
ยืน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 
ยืนหรือนั่ง
เดี๋ยวหนูดำลงไปดู
อยากยืนเลย
ยืนกระโดดแล้วยืนกระโดด
โดดอีกเหรอ
อ้าว
พอแล้วนะ ครั้งนี้สุดท้ายนะ โอเค
เอา
เอาอีกเหรอ
เอาอีก
เอาอีก โอเคมา
เอาอีก
คลิกด้วยนะ
พี่ไอพี่ไอขำเลย เอาอีกไหม
เอาอีกไหม
เอาอีก
คุณ
โอ้